ใครกันที่ไร้เดียงสา หลังจากถ่ายทำโปสเตอร์เสร็จแล้ว ก็มีฉากฝนตก เซียวจ้านแต่งหน้าบางๆเท่านั้น ใบหน้าของเขาถูกชะล้างด้วยน้ำฝน ริมฝีปากเป็นสีขาวซีด และเส้นผมก็เปียกด้วยเช่นกัน หลังจากถ่ายเสร็จ ปล่อยเถอะ เสื้อผ้าของคุณยังเปียกอยู่ เซียวจ้านผลักน้องออกจากตัวเอง แต่หวังอี้ป๋อก็ไม่ยอมปล่อย น้องพูดขึ้นว่าถึงจะเปียกปอน แต่หน้าตาก็ยังดีอยู่ เซียวจ้านมองไปที่หวังอี้ป๋อก่อนที่จะพูดขึ้นว่า เดี๋ยวคนอื่นจะเข้ามาเห็น หวังอี้ป๋อมองเซียวจ้าน และใบหน้าของเขาก็ดูเศร้านิดๆ ก่อนที่จะบอกว่า คุณจะบังคับไม่ให้ฉันจูบคุณได้หรอ เซียวจ้านยกมือขึ้นและเคาะหน้าผากของหวังอี้ป๋อก่อนที่จะบอกว่าทำท่าน่าสงสาร ฉันแค่ต้องการเปลี่ยนเสื้อผ้าของฉัน หวังอี้ป๋อกัดฟันและปล่อยพี่ไป แต่ในขณะที่พี่ก้มศีรษะเพื่อคลายสายรัดเอว เซียวจ้านหันหลังให้กับกระจก หวังอี้ป๋อยกข้อมือทั้งสองข้างของเขาขึ้น แล้วดันไปที่ผนัง หลังจากนั้นก็จูบเขาอีกครั้ง แล้วพี่ก็ตะโกนว่า หวังอี้ป๋อปล่อยนะ ไม่กลัวคนอื่นเห็นหรือไง แล้วน้องก็พูดขึ้นว่า ฉันล็อกประตูแล้ว ตั้งแต่พวกเราเดินเข้ามา หวังอี้ป๋อช่วยเซียวจ้านปลดเข็มขัด และดึงเสื้อผ้าบนร่างกายของเขาออก เซียวจ้านตกตะลึงราวกับว่าเขาเห็นหมาป่าในคืนนั้นอีกครั้ง น้ำเสียงของเขาสั่นและพูดว่า ค่อยไปทำที่ห้อง แต่เมื่อหวังอี้ป๋อได้ยินเช่นนั้น มือของเขาก็หยุดลง และจ้องไปที่เซียวจ้าน ก่อนที่จะถามว่า จริงเหรอ อย่ามาโกหกฉันนะ และเซียวจ้านก็ตอบว่าจริงสิ จากนั้นหวังอี้ป๋อก็พูดขึ้นว่า โอเค งั้นปล่อย แต่ก่อนจะถึงคืนนี้จูบฉันสัก2-3 ครั้งก่อน เซียวจ้านเริ่มส่งจูบจนหวังอี้ป๋อยิ้มออกมาอย่างมีความสุขในตอนนี้ เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าและพาเซียวจ้านไปที่ห้องของเขา เขาไม่ลืมที่จะขอให้ผู้ช่วยที่อยู่นอกประตู จองห้องรับประทานอาหารส่วนตัวให้พวกเขาด้วย เซียวจ้านบอกว่าหวังอี้ป๋อคือผู้ที่มีใบหน้าเหมือนมนุษย์ แต่มีหัวใจของสัตว์จริงๆ แล้วหวังอี้ป๋อก็พูดขึ้นว่า ก็ฉันรู้ว่าคุณเป็นเหยื่อ และฉันก็คู่ควรกับเหยื่อแบบคุณ และผู้ช่วยก็ถามเจ้านายของเขาว่า เจ้านายมันเร็วไปหน่อยไหม ไม่มีทางล้มเลิกเลยใช่ไหม
风水云动天不动，水推船移岸不移。刀切莲藕丝不断，山高水远情不离。雨绵绵情依依，推船移岸不移。刀切莲藕丝不断，山高水远情故里。
คืนคำไม่ได้ก็ต้องไปให้สุด เมื่อวันที่ 18 มิถุนายน ปี 2018 เซียวจ้านได้อัปเดตเว่ยป๋อเป็นรูปตัวเองที่ถือบ๊ะจ่างอยู่ในมือ หวังอี้ป๋ออยู่ที่นี่และถ่ายรูปให้กับเขา เขาบอกพี่ว่าอย่าหัวเราะสิ เซียวจ้านกำลังกลั้นขำ รูปที่ได้จึงเป็นแบบนี้ และน้องก็ถามพี่ว่าเป็นอะไรไป อย่าหัวเราะ <laughs> ก่อนที่พี่จะบอกว่า แล้วนายจะหัวเราะทำไมเล่า เซียวจ้านถือบ๊ะจ่างสองชิ้นและมองไปที่หวังอี้ป๋อ หวังอี้ป๋อบอกให้เขาเคลื่อนไหวอีก 2-3 ครั้งเพื่อถ่ายรูป และสุดท้ายก็เลือกภาพนี้ส่งให้เซียวจ้าน เขาบอกพี่ว่าเป็นการดีที่จะให้แฟนๆเห็นมุมมองที่คุณมีความสุข เซียวจ้านขอหวังอี้ป๋อกลับไปที่ห้องของตัวเอง เขาก็วิ่งไปที่กระจกและสำรวจใบหน้าของตัวเองทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เซียวจ้านยังจำประโยคที่เขาเพิ่งพูดในห้องล็อกเกอร์ได้ เขาพูดกับน้องว่าค่อยไปทำที่ห้อง เขานึกถึงคำพูดนี้ ก่อนที่เขาจะพูดอย่างเงียบๆนับครั้งไม่ถ้วนว่า มันสายเกินไปที่จะคืนประโยคนั้นหรือเปล่า เซียวจ้านคิดแบบนี้ในใจ แต่ก็ยังจัดระเบียบทรงผมและเสื้อผ้าต่อไป สักพักเขาก็เจอขวดน้ำหอมในกระเป๋า เขาฉีดน้ำหอมลงไปที่ข้อมือและซอกคอ เขาจำได้ว่าไม่ได้ฉีดมันบ่อยนัก ตอนนี้เขาฉีดไปแบบจงใจนิดหน่อย สักพักเขาก็บ่นกับตัวเองว่าทำไมฉันต้องส่งตัวเองไปรอรับริมฝีปากของเขาตลอดด้วยล่ะ ขณะที่กำลังคิดว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดลำลองดีไหม หวังอี้ป๋อก็มาเคาะประตูห้อง เซียวจ้านสวมรองเท้าอย่างใจจดใจจ่อ ก่อนที่จะเปิดประตูและชนเข้ากับแขนของน้อง แต่ไม่แรงมาก หวังอี้ป๋อหัวเราะก่อนที่จะบอกว่าทำไมครูเซียวดูกังวลและตื่นเต้นมากกว่าฉันอีกล่ะ เซียวจ้านยกขาขึ้นและเตะหวังอี้ป๋อ วันนี้พวกเขามาทานอาหารด้วยกัน เซียวจ้านนั่งตรงข้ามเขาพลางชื่นชมคนที่อยู่ตรงหน้าตัวเองด้วยความหลงใหล เมื่อหวังอี้ป๋อเงยหน้าขึ้นหลังจากสั่งอาหาร เขาก็เห็นฉากเมื่อกี้นี้ก่อนที่จะถามพี่ว่ามองอะไร เซียวจ้านยิ้มก่อนที่จะบอกว่า มองคุณ คุณดูดีมาก หวังอี้ป๋อพูดว่า ว้าว จากนั้นเขาก็มองเซียวจ้านในท่าเดียวกัน ก่อนที่เขาจะถามพี่ว่า แล้วเป็นคนประเภทที่คุณชอบหรือเปล่าล่ะ เซียวจ้านยิ้ม จากนั้นก็ส่ายหัว ก่อนที่จะบอกว่า มันมากกว่าแค่ชอบ มันสมบูรณ์แบบกับคนรักในฝันของฉันซะอีก หวังอี้ป๋อตกใจ เพราะเซียวจ้านไม่ค่อยพูดประโยคที่เหมือนกับยิงหัวใจของเขาเช่นนี้มาก่อน เซียวจ้านเห็นเขากลืนน้ำลาย จึงเพิ่มประโยคไปว่า แค่คุณอายุน้อย ฉันเลยดูเหมือนลักพาตัวเด็กนักศึกษามา หวังอี้ป๋อพูดไม่ออก เขาเอื้อมมือไปเกี่ยวคอของเซียวจ้าน ก่อนที่จะโค้งตัวข้ามตัวเพื่อจูบพี่ จูบนี้ปิดผนึกคำพูดทั้งหมดของทั้งสองฝ่าย เซียวจ้านรู้สึกหายใจไม่ออกเล็กน้อย ก่อนที่จะผลักหวังอี้ป๋อออกไป พี่พูดขึ้นว่า พอแล้ว เขากำลังมาเสิร์ฟ สักพักพี่ก็พูดขึ้นมาอีกว่า ทานอาหารเสร็จก่อน รอสักครู่ ทำไมเขาอารมณ์ดีทุกครั้งที่หวังอี้ป๋อเป็นฝ่ายริเริ่ม เขาเหมือนสาวขี้อายที่รอคอยโชคจากสามี และน้องก็พูดขึ้นว่า ใครจะสน พี่ตอบน้องว่า ฉันหิว ตอนนี้ฉันอยากกิน
Me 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 only me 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 sexy me.